พูดจนปากจะฉีกถึงรูหูแล้ว นุ่นสุทธิภา ตอบชัด เคยได้กับนิกกี้ไหม ตอกกลับคนดราม่าด่า ลั่นคนที่เป็นฆาตกรค้ายาเสพติด ยังไม่โดนด่าเท่ากูเลย หลังจากก่อนหน้านี้เป็นดราม่าสนั่นไปทั้งโลกโซเชียล เมื่อนักแสดง YouTube สาวนุ่นสุทธิภา ถูกโยงมั่วเป็นมือที่3ทำความรักของอดีตคู่รักสายอารมณ์ นิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร พัง แม้นิกกี้กับก้อยจะออกมาชี้แจงแล้วว่าสาเหตุที่เลิกรากันไม่ได้มาจากมือที่3ขณะที่นุ่นก็ออกมาชี้แจงเช่นเดียวกันว่าไม่ได้เป็นมือที่3ของคู่ก้อยและนิกกี้ แต่สาวนุ่นยังโดนดราม่าถล่มอย่างหนักถึงการเล่นถึงเนื้อถึงหนังกับนิกกี้ ทั้งที่ตอนนั้นนิกกี้ยังเป็นแฟนกับก้อยอยู่ และดูไม่ให้เกียรติก้อยเลย ล่าสุด 29 มิถุนายน 2566 นุ่นสุทธิภาได้ออกรายการล้วงลับทั้งช่อง YouTube ซึ่งมีนักร้องนักแสดงสาวสานิ นิภาพร เป็นพิธีกรรายการ พร้อมเปิดใจดราม่าที่ผ่านมาทั้งหมด รวมถึงตอบชัดไปเลยว่า เคยมีอะไรกับนิกกี้ไหม โดยนุ่นเปิดใจว่าตัวเองไม่เคยได้หรือมีอะไรกันกับนิกกี้เลย ซึ่งเราทั้งคู่สนิทกันมานานมากแล้ว เพราะมีผู้จัดการคนเดียวกัน แถมที่ผ่านมาก็พูดจนปากจะฉีกถึงรูหู ทะลุปลายผมอยู่แล้ว ก็ไม่มีใครเชื่อทั้งสิ้น ซึ่งก่อนที่จะเริ่มทำรายการแต่ละครั้ง ทั้งนุ่นและนิกกี้จะมีการพูดคุยกันก่อนอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่แต่ละคนถ่ายด้วยกันมานานหลายปี จึงรู้ว่าสไตล์รายการของแต่ละคนต้องออกมาแนวไหน แต่ด้วยจังหวะนรกจากคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคู่กรณีด้วยซ้ำ จึงเกิดดราม่า พร้อมยืนยันตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนิกกี้ก้อยเลย โดยตลอดเวลาที่ถ่ายทำรายการของนิกกี้ ผู้ชายของนุ่นก็มานั่งอยู่ตลอด ตั้งแต่ผู้ชายคนเก่ายันผู้ชายคนใหม่ เพราะทั้งนุ่นและนิกกี้จะเกื้อหนุนกันเรื่องช่อง YouTube ของแต่ละฝ่าย และคอย support กันตลอด และในระหว่างที่ถ่ายทำก็ไม่ได้มีกันแค่2คน แต่มีทั้งทีมงานทั้งกอง พอถ่ายเสร็จก็ต้องมานั่งเช็คเทปอีกทีว่า อะไร on ได้อะไร on ไม่ได้ แถมเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้เกิดที่ช่องของนุ่น แต่มันเกิดที่ช่องของนิกกี้ และไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลย แต่ตอนนั้นนุ่นก็ไม่มีโอกาสอธิบาย พอได้อธิบายใน IG Story กลับโดนถล่มเข้าไปอีก โดยตอนที่โดนดราม่ายอมรับว่าร้องไห้เลย และแอบคิดว่าบางทีคนที่เป็นฆาตกรจริงๆ หรือทำค้ายาเสพติด อะไรที่มันผิดจริงๆ ยังไม่โดนด่าเท่ากูเลย กูโดนด่าเหมือนไปทำอะไรผิดมากสักอย่าง แถมตอนที่เกิดดราม่านิกกี้ก็โทรมาเคลียร์ขอโทษตลอด พร้อมยืนยันไม่เคยคิดอะไรกับนิกกี้เกินคำว่าเพื่อนพี่น้อง และสามารถร่วมงานกับนิกกี้ได้เหมือนเดิม ขณะที่ช่วงหนึ่งของรายการด้านซานิ ซึ่งเคยไปออกรายการทางช่อง YouTube ของนิกกี้ ขอพูดในฐานะคนกลางว่า วันที่ตัวเองไปถ่ายกับนิกกี้ นิกกี้มันก็หอมรังแร้แบบนุ่นเหมือนกัน ถ้าคนที่มันบริสุทธิ์ใจจะไม่ทำลับหลัง ขอบคุณรายการล้วงลับ